มาชิมคุกกี้เชียว อืม สวัสดีค่ะ สามชี้ Family ให้ความรู้แฝงความสนุกครบทุกรสสำหรับทุกคนในครอบครัวค่ะ วันนี้นะคะมาม้าสั่งบราวนี่แล้วก็คุกกี้นะคะ จากร้าน Shiro Cafe นะคะ ที่นครราชสีมาเลยนะ แล้ววันนี้เราก็เลยจะมา Picnic กันค่ะที่สนามหน้าบ้านนะคะ แบบอยากไปคาเฟ่มากเลยอ่ะ ไปะเฮีย puchi เขารออยู่แล้ว เรามาจัดโต๊ะ Picnic กันเลยค่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาจัดโต๊ะ Picnic กันเลยนะคะ
มูชีชอบสีแดงอ่ะ
พ็อปนะคะของมาม้าผ้าปูโต๊ะดอกไม้อะไรนี้นะคะมาม้าสั่งมาจากร้านใน Shopee นะคะ เดี๋ยวยังไงใส่ลิงก์ชื่อร้านเอาไว้ให้นะคะมา
มาม่าขอขอสีแดงได้ไหม
สีแดงเหรอมาม้าขอสีสีน้ำตาลได้ไหม
เออชีว่าจะเอาสีแดงหรือสีเหลืองก็ได้
หรอสีเหลืองแล้วกันมัน ไม่งั้นมันจะตัดเกินเดี๋ยว ขอลองดูก่อนนะเฮีย puchi
เอ๊ะ
อ่ะ
สีเหลืองใช่ไหม
อุ้ย ปูไปอันหนึ่งก่อน อ่ะมาปูค่ะ
แล้วทำไมอันนี้มันใสอ่ะ
เอาสีอะไรนะ สีขอสีเหลืองนะ
สีเหลือง
อ่ะตะกร้า Picnic ของเรานะคะมาม่าก็สั่งพวกอุปกรณ์ อุปกรณ์จานชามไม้ๆนะคะ มาจาก Shopee เหมือนกัน เดี๋ยวขึ้นลิงก์ชื่อร้านเอาไว้ให้นะคะ โอเค อ่ะมาเลยค่ะ เรามาจัดกัน นี่นะคะ จัดโต๊ะ Picnic เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวอ่ะเฮียเฮียเริ่มเลย อ่าอ่ะเฮียจุ่มลงไม่ต้องเยอะอ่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 ะลองกินดูสิ เป็นยังไงโต๊ะหมาม่าสวยไหม <laughs> อ้าวอ้ำอ้าม เอากัดเลยกินเลย เป็นไงอร่อยไหมครับ อร่อยไหมลูก เยี่ยมมากเลยหันไปบอกกล้องก่อน
เยี่ยม
เยี่ยมมากเลยอ่ะเดี๋ยวกิน
ไม่ไม่อยากกินน้ำส้ม
เดี๋ยวนะ อันนี้น้ำน้ำสับปะรดอ่ะกินเลยครับ อ่า
น้ำกินที่กินมาหมดแล้วนะ
เออไม่เป็นไรอ่ะกินเลย กินดีๆนะจับดีๆ ใครกินคุกกี้บ้าง nachi กินเนาะ
เดี๋ยวพี่กินอันดำดำ
อันดำๆอ๋อคุกกี้ที่เป็นอันนี้เนาะ
คือของ puchi
โอเค
แล้วของน้องอาชี
แกะไม่ออก
อันเหลือง
อ่ะอ่ะอ่ะ โอเคหม่าม้าแกะได้แล้ว อันนี้ของ nachi โอ้ยคุกกี้นิ่มอ่ะ เป็นคุกกี้นิ่ม
ฮัลโหล แมงวัน
เป็นไงคะ อร่อยไหมคะ
ต้องตีมาเลยตีมาเลยคุณเทพ
อืม nachi เริ่มอร่อยแล้ว อ่ะโอเคมากินกันเลย
แม่แกะอันนี้ด้วยไหม
ได้ครับ
แต่ดูเหมือนว่าอันนี้พอกว่านะ
มันมันอันเหมือนกัน มือหมาม้ามันแล้วแกะไม่ออก
พร้อมที่จะแกะเปิดเพราะว่ามันเปิดตรงนี้
อืม อ่ะเฮีย puchi กินเลย กินบราวนี่หมาม้าขอลองกินบราวนี่จุ่มจุ่มนมบ้าง อืม จุ่มนมสิ อร่อยไหม อืม อืม อร่อย
นะ
อืม เยี่ยมเลย อันนี้นะคะเป็นบราวนี่นูเทลล่าค่ะ
เต็มแล้วอ่ะ
อ่า เดี๋ยวลองขอขอมาม่าลองชิมบราวนี่นูเทลล่าสิ อือหือ อืม
ใช่ไหมเฮีย
เนื้อข้างนอกอ่ะ
คุณเชฟ
ตรงขอบขอบมันอ่ะมันเป็นเหมือนอะไรนะ
อ่ะเอาดอกไม้แอบตีมัน
เป็นเหมือนคุกกี้อ่ะ เป็นเหมือนทาร์ตอ่ะ
เอามาขึ้นที่
แล้วก็ใส่
ไม่มีแมงวัน
นูเทลล่าอยู่ตรงกลาง
เดี๋ยวแม่
อืม
ค่อยๆแอบ
ก็โอเคนะ หล่น อ้าว เมื่อกี้เฮีย puchi กินคุกกี้ช็อกโกแลตเป็นไปเป็นไงบ้างครับ อร่อยไหม อร่อย เยี่ยมไหม
เยี่ยมแต่
เยี่ยม
น้ำหายไปไหนนะ
น้ำอยู่ตรงนู้นครับเอามามาม่ากินบราวนี่นะคะ
อาม่า
อืม ข้างนอกมันจะแบบ หน้ามันจะมีความกรอบนิดนึงอะ ปะ แล้วเนื้อข้างในมันก็เออโอเค อร่อยดี หวานเล็กๆ อุ้ย ไม่ขม ไม่ขมมาก อืม โอเคใช้ได้ รสมัน เดี๋ยวขอชิมไอ้คุกกี้เอ้ยไม่ใช่คุกกี้บราวนี่แบบ เป็นชิ้นๆอย่างเงี้ยชิ้นเป็นชิ้นๆเล็กๆอะมันจะหนามีความหนากว่า ชิมก่อนนะโอเค อืม เหมือนกันบอกว่า อันเนี้ยเค้กมันเหมือนเนื้อเค้กอะ แต่อันเนี้ยมันมีมัน มันเนื้อมันละเอียดกว่า อืมเท่านั้นแหละ ใช้ได้จุ่มนมอร่อยดีอะ อืม
มามาเอาไปปิดฝา
อันนี้นะคะบราวนี่คุกกี้อะไรทั้งหมดนี่เราสั่งมาจาก Shiro Cafe นะคะ อยู่นครราชสีมา อืม สั่งได้ส่งจะส่งทุกวันจันทร์พุธศุกร์ อ่า นี่นะคะ เป็นกิจกรรมยามว่างสำหรับใครที่แบบเอออยากไปคาเฟ่ช่วงโควิดนี้นะคะ ก็มาจัด จัดเป็นแบบโต๊ะ picnic นะคะ หน้าบ้านอย่างนี้เออก็ดีนะสำหรับอุปกรณ์ picnic นะคะ พวกเอ่อผ้าปูดอกมงดอกไม้ จานจานชามอะไรอย่างนี้นะคะมาม่าจะใส่ลิงก์เอาไว้ให้นะคะมาม่าซื้อมาจากใน shopee นะคะ เดี๋ยวใส่ชื่อร้านเอาไว้ให้ ส่วน บราวนี่คุกกี้อะไรเนี่ยนะคะ ก็จากร้าน Shiro Cafe เลยค่ะ นครราชสีมานะคะ โอเค วันนี้ไปแล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆ ให้ 3chi Family ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ทุกคน บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย